ตอนนี้ ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ เวลาผ่านไปแล้วกี่วินาที นับตั้งแต่คุณเริ่มฟังประโยคนี้ 3 4 5 วินาที และวินาทีเหล่านั้นก็หายไปแล้ว หายไปตลอดกาลไม่มีวันกลับมาอีก ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการเดินทางเที่ยวเดียว ไม่มีตัวย้อน ไม่มีการกลับมา เหมือนกับนกที่บินผ่านท้องฟ้า ไม่เคยบินย้อนกลับมาตามเส้นทางเดิม แต่เพราะอะไรล่ะ ทำไมเราถึงจำอดีตได้ แต่จำอนาคตไม่ได้ ทำไมถึงแก่ชราแต่ไม่เด็กลง ทำไมกาแฟร้อนถึงเย็นลง แต่กาแฟเย็นไม่เคยร้อนขึ้นเอง สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ชวนคิดพิชิตเวิร์ส รายการที่พาคุณเดินทางผ่านความลึกลับของจักรวาล ด้วยภาษาเรียบง่ายที่เข้าใจได้ทุกคน วันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบของคำถามที่อาจจะเป็นความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟิสิกส์ เรื่องของลูกศรแห่งเวลา ลองจินตนาการดูครับ ถ้าคุณถ่ายวิดีโอคลื่นที่กระทบชายหาด แล้วเอาไปเล่นย้อนกลับ คุณจะเห็นน้ำทะเลไหลกลับจากชายหาดเข้าสู่ทะเล เป็นภาพที่ดูแปลก แต่ไม่ได้ผิดกฎฟิสิกส์ใด ๆ เลย กฎของนิวตัน กฎของแม็กซ์เวลล์ แม้แต่สมการของไอน์สไตน์ล้วนแล้วแต่ทำงานได้ในทั้งสองทิศทาง ไปข้างหน้าและย้อนหลัง แต่ในความเป็นจริง เราไม่เคยเห็นคลื่นไหลย้อนกลับจากชายหาด ไม่เคยเห็นแผ่นใสที่แตกแล้วประกอบตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่เคยเห็นควันจากบุหรี่ย้อนกลับเข้าไปในบุหรี่ มีอะไรบางอย่างในจักรวาลที่บังคับให้เวลาไหลไปข้างหน้าเท่านั้น คำถามนี้ทำให้นักฟิสิกส์ปวดหัวมานานกว่าศตวรรษแล้ว มันไม่ใช่แค่คำถามทางวิทยาศาสตร์ มันคือคำถามเกี่ยวกับตัวตนของเรา เกี่ยวกับความหมายของการมีชีวิต ถ้าเวลาไม่มีทิศทาง แล้วชีวิตจะมีความหมายอย่างไร เมื่อคืนนี้ ขณะที่คุณหลับลึก โลกยังคงหมุนไปข้างหน้า ดาวฤกษ์ยังคงเผาไหม้ไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม กาแล็กซีใกล้เคียงอันโดรเมดายังคงเคลื่อนตัวเข้าหาทางช้างเผือก และในทุกๆวินาที เอนโทรปีของจักรวาลก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง ความไร้ระเบียบเพิ่มมากขึ้นทำให้เวลาถูกผลักดันไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน แต่เพราะอะไร เพราะอะไรจักรวาลถึงเริ่มต้นในสภาวะที่เป็นระเบียบมาก แล้วค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่ไร้ระเบียบมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เวลาคืออะไรกันแน่ นี่คือความลึกลับที่แม้แต่ไอน์สไตน์ก็ยอมรับว่า เวลาเป็นเพียงภาพลวงตา แม้ว่าจะเป็นภาพลวงตาที่คงอยู่ก็ตาม แต่ถ้าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา แล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันไหลผ่านไป ทำไมเราถึงแก่ชรา ทำไมเราถึงจำอดีตได้ วันนี้เราจะเดินทางไปตามรอยของลูกศรแห่งเวลา จากการค้นพบของบ็อกซ์มันในศตวรรษที่ 19 ไปจนถึงทฤษฎีที่ล้ำสมัยของสตีเฟน ฮอว์กิง และคำถามขั้นสุดท้าย หรือเวลาไม่ได้ไหลไปข้างหน้า แต่เป็นสติของเราที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านกาลเวลาที่หยุดนิ่ง เริ่มต้นด้วยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนในชีวิตประจำวัน กาแฟร้อนเย็นลงเสมอ ไม่เคยร้อนขึ้นเอง น้ำแข็งละลายในน้ำร้อน ไม่เคยเกิดขึ้นจากน้ำร้อน สีสีที่ผสมกันแล้ว ไม่เคยแยกตัวออกมาเป็นสีเดิมเอง นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่ากฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ ในปี 1850 นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันชื่อรูดอล์ฟ คลาวซิอุส ได้กำหนดกฎข้อนี้ขึ้นมา โดยใช้คำว่า entropy ซึ่งมาจากภาษากรีกแปลว่า การเปลี่ยนแปลง entropy คือการวัดความไร้ระเบียบของระบบ และกฎข้อที่ 2 บอกว่า ในระบบปิดใดๆ entropy จะเพิ่มขึ้นเสมอ หรือคงที่แต่ไม่เคยลดลง ลองจินตนาการห้องที่มีลูกบอล 100 ลูก ถูกแบ่งด้วยผนังตรงกลาง ลูกบอลทุกลูกอยู่ฝั่งซ้าย เมื่อเราเอาผนังออก ลูกบอลจะกระจายไปทั่วห้อง นี่คือการเพิ่มขึ้นของ เอนโทรปีจากสภาวะที่เป็นระเบียบมาสู่สภาวะที่ไร้ระเบียบมากกว่า แต่ทำไมเราไม่เคยเห็นลูกบอลที่กระจายอยู่ทั่วห้อง กลับมารวมตัวกันฝั่งเดียวเอง ทางคณิตศาสตร์แล้วมันเป็นไปได้ แต่ความน่าจะเป็นต่ำมาก มากจนเราไม่มีวันเห็นมันเกิดขึ้นจริง นักฟิสิกส์ชาวออสเตรียชื่อลุดวิก โบลต์สมันได้อธิบายเรื่องนี้ด้วยทฤษฎีจลน์ของแก๊ส เขาบอกว่าอุณหภูมิที่เรารู้สึกได้ คือการเคลื่อนที่เฉลี่ยของโมเลกุลนับล้านล้านตัว เมื่อโมเลกุลเคลื่อนที่เร็ว เราก็รู้สึกร้อน เมื่อเคลื่อนที่ช้า เราก็รู้สึกเย็น เมื่อโมเลกุลของกาแฟร้อน ชนกับโมเลกุลของอากาศเย็น พลังงานจะถ่ายเทจากโมเลกุลที่เคลื่อนที่เร็ว ไปยังโมเลกุลที่เคลื่อนที่ช้า จนกระทั่งความเร็วเฉลี่ยของทั้งสองเท่ากัน นี่คือเหตุผลที่กาแฟร้อนเย็นลง และทำไมมันไม่เคยร้อนขึ้นเอง ลองดูตัวอย่างที่ชัดเจนกว่านี้ เมื่อเราหยดหมึกลงในแก้วน้ำใส หมึกจะกระจายตัวอย่างช้าๆ จนน้ำทั้งแก้วมีสีเทาอ่อนๆ เท่าๆกัน นี่คือกระบวนการที่เรียกว่าการแพร่ หมึกเคลื่อนที่จากที่ที่มีความเข้มข้นสูง ไปยังที่ที่มีความเข้มข้นต่ำ จนกระทั่งกระจายตัวเสมอกัน แต่เราไม่เคยเห็นน้ำสีเทาแยกตัวเองกลับเป็นน้ำใสและหยดหมึก แม้ว่าทางฟิสิกส์แล้วมันเป็นไปได้ แต่ความน่าจะเป็นน้อยมาก จนเราไม่มีวันเห็น นี่คือสิ่งที่ทำให้เวลามีทิศทาง นักฟิสิกส์จาก MIT ชื่อเซธลอย ได้คำนวณไว้ว่า ในจักรวาลที่เราเห็น มีการดำเนินการคำนวณประมาณ 10 ยกกำลัง 120 ครั้ง นับตั้งแต่บิ๊กแบงแต่ละการคำนวณคือการเปลี่ยนแปลงของสถานะ การเพิ่มขึ้นของเอนโทรปี การเคลื่อนที่ของลูกศรแห่งเวลา ดาราศาสตร์จาก Harvard Smithsonian Center for Astrophysics ศึกษาการกำเนิดและวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ พวกเขาพบว่าดาวฤกษ์เกิดจากเมฆแก๊สและฝุ่นที่หดตัว จากสภาวะที่กระจายตัวมาสู่สภาวะที่เป็นระเบียบมากขึ้น แต่กระบวนการนี้สร้างความร้อนมหาศาล ซึ่งกระจายออกไปสู่อวกาศทำให้เอนโทรปีรวมของจักรวาลเพิ่มขึ้น เมื่อดาวฤกษ์เผาไหม้ไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม มันปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นแสงและความร้อน แสงนี้เดินผ่านอวกาศไปชนกับดาวเคราะห์ต่างๆ ทำให้พลังงานกระจายตัวมากขึ้น นี่คือการเพิ่มขึ้นของเอนโทรปีในระดับจักรวาล แต่นี่ทำให้เกิดคำถามใหม่ ถ้าเอนโทรปีเพิ่มขึ้นเสมอ แล้วมันเริ่มต้นจากไหน ทำไมจักรวาลในยุคแรก ๆ หลังบิ๊กแบงถึงมีเอนโทรปีต่ำ ทำไมทุกอย่างถึงเป็นระเบียบมาก เราเริ่มเข้าใกล้ใจกลางของความลึกลับแล้ว เพราะถ้าบิ๊กแบงเริ่มต้นในสภาวะที่ร้อนมาก หนาแน่นมาก ทำไมมันถึงไม่เป็นสภาวะที่มีเอนโทรปีสูงสุดตั้งแต่แรก ทำไมถึงมีพื้นที่ให้เอนโทรปีเพิ่มขึ้น นี่คือจุดที่ความเข้าใจของเราเริ่มสั่นคลอน เมื่อเราย้อนเวลากลับไปหาจุดเริ่มต้นของจักรวาล เราพบกับปริศนาที่ทำให้นักฟิสิกส์ทั่วโลกนอนไม่หลับ จากข้อมูลของกล้องโทรทรรศน์อวกาศ จากการสังเกตการณ์ของ NASA และ ESA เราทราบว่าจักรวาลเริ่มต้นจาก Big Bang เมื่อ 13.8 พันล้านปีที่แล้ว ในช่วงแรก ๆ หลัง Big Bang จักรวาลมีความร้อน ความหนาแน่น และความสม่ำเสมอสูงมาก แต่นี่คือสิ่งที่แปลก ถ้าจักรวาลเริ่มต้นในสภาวะที่ร้อนและหนาแน่นมาก ตามหลักเทอร์โมไดนามิกส์แล้ว มันควรจะมีเอนโทรปีสูงสุดตั้งแต่แรก ทุกอย่างควรจะอยู่ในสภาวะสมดุล ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการไหลของเวลา แต่ในความเป็นจริง จักรวาลยุคแรกมีเอนโทรปีต่ำมาก เป็นระเบียบมาก นักฟิสิกส์จาก Caltech ชื่อชอนแคโรลได้อธิบายปริศนานี้ไว้ว่า ถ้าเราคิดถึงจักรวาลในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นอวกาศว่างๆ ที่หนาวเย็น มีดาวฤกษ์กระจัดกระจายอยู่ตามกาแล็กซี่ต่างๆ นี่คือสภาวะที่มีเอนโทรปีสูง แต่ถ้าเราย้อนกลับไปยุคแรก ๆ ทุกอย่างกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ความร้อนกระจายสม่ำเสมอ นี่ควรจะเป็นสภาวะที่มีเอนโทรปีสูง แต่กลับไม่ใช่ เหตุผลอยู่ที่แรงโน้มถ่วง เมื่อเรานำแรงโน้มถ่วงเข้ามาคิดด้วย สิ่งที่เราเรียกว่าสภาวะสมดุลจะเปลี่ยนไป สำหรับแรงโน้มถ่วงแล้ว สภาวะที่มีเอนโทรปีสูงที่สุดคือหลุมดำ ไม่ใช่แก๊สที่กระจายตัวสม่ำเสมอ สตีเฟน ฮอว์กิงได้พิสูจน์ว่าหลุมดำมีเอนโทรปีและเอนโทรปีนี้สูงมาก สูงกว่าสิ่งใดที่เราเคยคิดไว้ เอนโทรปีของหลุมดำเป็นสัดส่วนกับพื้นที่ของ Event Horizon ไม่ใช่ปริมาตร นี่หมายความว่าหลุมดำเล็กๆ ก็มีเอนโทรปีมหาศาลแล้ว ดังนั้นจักรวาลในยุคแรกที่ดูเหมือนจะมีเอนโทรปีสูง จริงๆ แล้วมีเอนโทรปีต่ำมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่เป็นไปได้ ถ้ามวลสารทั้งหมดยุบตัวเป็นหลุมดำ นี่คือเหตุผลที่เวลามีพื้นที่ให้ไหลไปข้างหน้า แต่ทำไมบิ๊กแบงถึงเริ่มต้นในสภาวะที่มีเอนโทรปีต่ำ นี่คือปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่นอน มีทฤษฎีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบาย ทฤษฎีหนึ่งคือ inflation ที่นักฟิสิกส์อลันกูดเสนอขึ้น ในช่วงเศษเสี้ยววินาทีแรกหลังบิ๊กแบงจักรวาลขยายตัวอย่างรวดเร็วมาก เร็วกว่าแสงทำให้พื้นที่เล็กๆ ที่เป็นระเบียบมาก ขยายตัวเป็นจักรวาลทั้งหมดที่เราเห็น แต่ทฤษฎี inflation ก็ยังไม่อธิบายได้ว่าทำไมเงื่อนไขเริ่มต้นถึงเหมาะสมพอที่จะเกิด inflation และทำไม inflation ถึงสิ้นสุดในเวลาที่พอดี ทฤษฎีอื่น ๆ เสนอว่าอาจมีจักรวาลก่อนหน้าที่ยุบตัวแล้วเกิดบิ๊กแบงใหม่ หรืออาจมีมัลติเวิร์สที่จักรวาลเรามีเงื่อนไขเริ่มต้นที่เหมาะสม เพราะถ้าไม่อาจสมดุลเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อสงสัยเรื่องนี้ แต่มีทฤษฎีที่รุนแรงกว่านี้ ทฤษฎีที่บอกว่าเวลาอาจไม่ได้มีอยู่จริง ในปี 1908 นักคณิตศาสตร์เฮอร์แมน มิงคอฟสกี้ได้เสนอแนวคิดที่เรียกว่า Space Time หรือกาลเวลา เขาบอกว่าเวลาและอวกาศเป็นสิ่งเดียวกัน เป็นผืนผ้าสี่มิติที่ถูกทอไว้ด้วยกัน และในผืนผ้านี้ทุกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งเฉพาะ ถ้าเรามองจากมุมมองนี้ อดีต ปัจจุบันและอนาคตอยู่พร้อมกันทั้งหมด เหมือนกับเฟรมต่างๆ ของฟิล์มภาพยนตร์ที่วางเรียงกันอยู่ การไหลของเวลาที่เรารู้สึกได้ อาจเป็นเพียงการที่สติของเราอ่านเฟรมต่างๆ เหล่านี้ตามลำดับ นี่คือ Block Universe Theory หรือทฤษฎีจักรวาลบล็อก ที่บอกว่าเวลาไม่ได้ไหล แต่เราเป็นคนเคลื่อนที่ผ่านเวลา หรือแม่นยำกว่านั้น สติของเราเป็นคนสร้างภาพลวงตาของการไหลของเวลา แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเวลาไหลไปข้างหน้า ทำไมเราถึงจำอดีตได้ แต่จำอนาคตไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด ความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ ความรู้สึกของตอนนี้มาจากไหน นั่งลงสักครู่และฟังเสียงใจตัวเองเต้น ทุกๆการเต้นคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของเวลา ไม่มีการย้อนกลับ ไม่มีการหยุดพัก หัวใจของคุณเต้นไปประมาณ 3,000 ล้านครั้งในชีวิต และทุกครั้งที่เต้นคือหลักฐานของลูกศรแห่งเวลา เรามาพูดถึงสิ่งที่อ่อนไหวกว่าฟิสิกส์กันบ้าง พูดถึงความเป็นมนุษย์ของเราที่ถูกหล่อหลอมโดยการไหลของเวลา ความทรงจำ ทำไมเราจำอดีตได้ แต่จำอนาคตไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่คำถามทางฟิสิกส์ แต่เป็นคำถามที่กำหนดตัวตนของเรา เราคือผลรวมของความทรงจำทั้งหมด เรื่องราวที่สะสมมาตั้งแต่เด็ก จนเป็นคนที่นั่งฟังรายการนี้อยู่ตอนนี้ นักประสาทวิทยาพบว่า ความทรงจำทำงานคล้ายกับกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ เมื่อเราจำอะไรบางอย่าง สมองจะสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาท และการสร้างการเชื่อมต่อนี้ต้องใช้พลังงาน ต้องเพิ่มเอนโทรปีของระบบ นี่คือเหตุผลที่เราจำจากอดีตสู่ปัจจุบัน ไม่ใช่จากอนาคตย้อนหลัง ลองคิดถึงความรู้สึกของคุณ เมื่อดูรูปภาพเก่าๆ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว เมื่อ 20 ปีที่แล้ว คุณจะรู้สึกเศร้าๆ ไม่ใช่เพราะช่วงเวลานั้นไม่ดี แต่เพราะคุณรู้ว่ามันผ่านไปแล้ว ผ่านไปอย่างไม่มีวันกลับ นี่คือน้ำหนักของลูกศรแห่งเวลาที่เราแบกไว้ในใจ หรือความรู้สึกตอนที่เราป่วยหนัก เราจะรู้สึกหวาดกลัวไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะเรารู้ว่าเวลาของเรามีจำกัด เรารู้ว่าร่างกายจะเสื่อมลงตามกาลเวลา เซลล์จะแก่ชรา DNA จะเสียหาย และในที่สุดเราจะต้องจากไป นี่คือความจริงของเอนโทรปีในระดับชีวิต แต่มีความงามในความจำกัดนี้ด้วย ถ้าเราไม่แก่ชรา ถ้าเวลาไม่มีทิศทาง ความหมายของชีวิตจะเป็นอย่างไร ความรักจะมีค่าแค่ไหน ถ้าเรามีเวลาไม่จำกัด การจากลาจะเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าไม่ใช่การจากลาตลอดกาล ดูเด็กเล็กๆ เล่นกัน สังเกตว่าพวกเขาไม่ได้คิดเรื่องเวลา ไม่ได้กังวลกับอนาคต ไม่ได้เสียใจกับอดีต พวกเขาอยู่ในตอนนี้อย่างสมบูรณ์ แต่เมื่อโตขึ้น เราเริ่มรู้สึกถึงการไหลของเวลา เริ่มแบกรับความหนักใจของความทรงจำและความกังวลของอนาคต และในที่สุดเราจะต้องจากไป นี่คือความจริงของเอนโทรปีในระดับชีวิต แต่มีความงามในความจำกัดนี้ด้วย ถ้าเราไม่แก่ชรา ถ้าเวลาไม่มีทิศทาง ความหมายของชีวิตจะเป็นอย่างไร ความรักจะมีค่าแค่ไหน ถ้าเรามีเวลาไม่จำกัด การจากลาจะเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าไม่ใช่การจากลาตลอดกาล ดูเด็กเล็ก ๆ เล่นกัน สังเกตว่าพวกเขาไม่ได้คิดเรื่องเวลา ไม่ได้กังวลกับอนาคต ไม่ได้เสียใจกับอดีต พวกเขาอยู่ในตอนนี้อย่างสมบูรณ์ แต่เมื่อโตขึ้น เราเริ่มรู้สึกถึงการไหลของเวลา เริ่มแบกรับความหนักใจของความทรงจำและความกังวลของอนาคต นี่อาจเป็นเหตุผลที่เวลาดูเหมือนผ่านไปเร็วขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเวลาเปลี่ยนไป แต่เพราะเรามีความทรงจำมากขึ้น มีอดีตมากขึ้นที่ต้องแบกไป และอนาคตน้อยลงที่จะได้สัมผัส หรือลองคิดถึงเวลาที่เรารักใครสักคน ความรู้สึกที่อยากให้เวลาหยุด อยากให้ช่วงเวลาดีๆ อยู่ตลอดไป แต่พอรู้ว่าไม่สามารถหยุดได้ ความงามของช่วงเวลานั้นกลับเพิ่มขึ้น นี่คือพาราด็อกซ์ของความเป็นมนุษย์ เราปรารถนาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และความเป็นไปไม่ได้นั่นแหละ ที่ทำให้มันมีความหมาย แม้แต่ศิลปะของเรา ดนตรี วรรณกรรม ภาพยนตร์ ล้วนแล้วแต่เล่าเรื่องราวของเวลา ของการเปลี่ยนแปลง ของการเริ่มต้นและการจบลง ถ้าไม่มีลูกศรแห่งเวลา จะไม่มีเรื่องราวเลย จะมีแต่ช่วงเวลาแยกส่วนที่ไม่เชื่อมโยงกัน นักปรัชญาชื่อมาร์ตินไฮเดเกอร์เคยพูดว่า มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่รู้ว่าตัวเองจะตาย และความรู้นี้กำหนดทุกอย่างที่เราทำ ทุกการตัดสินใจ ทุกความรัก ทุกความฝัน ล้วนเกิดขึ้นในเงาของความจำกัดของเวลา แต่นี่อาจเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จักรวาลให้เรา ความสามารถในการรู้สึกถึงการไหลของเวลา ในการสร้างความหมายจากความจำกัด ในการรักอย่างลึกซึ้ง เพราะรู้ว่าไม่ได้อยู่ตลอดไป เราอาจไม่ได้เงยหน้ามองฟ้า เพราะอยากเห็นสิ่งใหม่ แต่อยากยืนยันว่าเรายังอยู่ตรงนี้จริง ๆ ในจุดเล็กๆ ของกาลอวกาศที่เราเรียกว่าตอนนี้และที่นี่ และในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราเรียกว่าชีวิต ตอนนี้เรามาถึงจุดจบของการเดินทางแล้ว แต่เหมือนกับลูกศรแห่งเวลา จุดจบนี้ไม่ใช่จุดหยุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคำถามใหม่ กลับไปที่คำถามที่เราเริ่มต้นกัน ทำไมเราจำอดีตได้ แต่จำอนาคตไม่ได้ ทำไมเวลาไหลไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับ หลังจากเดินทางผ่านโลกของเอนโทรปี ผ่านความลึกลับของบิ๊กแบง ผ่านความเป็นมนุษย์ที่ผูกติดอยู่กับเวลา เราได้คำตอบหรือยัง คำตอบคือ ทั้งได้และไม่ได้ เราเข้าใจแล้วว่า ลูกศรแห่งเวลาเกิดขึ้นเพราะเอนโทรปีเพิ่มขึ้น เพราะความไร้ระเบียบขยายตัว เพราะพลังงานกระจายจากที่เข้มข้นไปสู่ที่เบาบาง นี่คือกลไกของเวลา แต่เราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมจักรวาลถึงเริ่มต้นในสภาวะที่เป็นระเบียบ ทำไมถึงมีก่อนและหลัง ทำไมถึงมีเหตุและผล บางทีคำตอบอยู่ในทฤษฎีที่ไร้เหตุผลไปแล้ว ทฤษฎีที่บอกว่าเวลาไม่ได้ไหลไปข้างหน้า แต่เป็นสติของเราที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านกาลเวลาที่หยุดนิ่ง ลองจินตนาการว่าชีวิตทั้งหมดของคุณตั้งแต่เกิดจนตาย เป็นเส้นทางที่วาดไว้บนแผนที่แห่งกาลอวกาศ ทุกช่วงเวลา ทุกเหตุการณ์ ทุกความรู้สึก อยู่ที่ตำแหน่งเฉพาะบนแผนที่นี้ และสิ่งที่เราเรียกว่าตอนนี้ คือเพียงจุดเล็กๆ ที่สติของเราจดโฟกัสอยู่ ในมุมมองนี้ การเกิด การตาย การรัก การสูญเสีย ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่มีก่อน ไม่มีหลัง มีแต่อยู่และไม่อยู่ในตำแหน่งต่างๆ ของกาลอวกาศ แล้วลูกศรแห่งเวลาล่ะ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงในธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของเรา เป็นวิธีที่สมองประมวลผลข้อมูลจากอดีตสู่ปัจจุบัน เป็นภาพลวงตาที่จำเป็นสำหรับการมีชีวิต นักฟิสิกส์จากออกซฟอร์ดชื่อเดวิด ดอยช์เสนอแนวคิดที่น่าสนใจ เขาบอกว่าเวลาอาจเป็นคุณสมบัติที่เกิดขึ้นใหม่ เหมือนกับการที่โมเลกุลน้ำแต่ละตัวไม่เปียก แต่เมื่อรวมกันเป็นหยดน้ำก็เกิดคุณสมบัติเปียกขึ้นมา อาจเป็นไปได้ว่าอนุภาคแต่ละตัวไม่มีเวลา แต่เมื่อมารวมกันเป็นระบบที่ซับซ้อน เป็นสมอง เป็นสติ ก็เกิดการไหลของเวลาขึ้นมา หรือบางทีที่แท้จริงแล้วคำถามที่เราถามอาจผิดตั้งแต่แรก เราถามทำไมเวลาไหลไปข้างหน้า แต่เราควรถามทำไมเรารู้สึกว่าเวลาไหลไปข้างหน้าแทน และถ้าเป็นอย่างนั้นคำตอบอาจอยู่ในตัวเราเอง ในวิธีที่เราประสบโลก ในวิธีที่เราสร้างความหมาย ในวิธีที่เราเป็นมนุษย์ ดูดาวบนท้องฟ้า แสงที่คุณเห็นเดินทางมานานหลายปี หลายสิบปี หลายร้อยปี แสงนั้นออกจากดวงดาวตอนที่คุณยังไม่เกิด และมาถึงดวงตาคุณในคืนนี้ ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่คุณเรียกว่าปัจจุบัน แต่สำหรับแสงนั้น การเดินทางจากดาวสู่ดวงตาคุณไม่ใช้เวลาเลย ที่ความเร็วแสงเวลาหยุดนิ่ง อดีต ปัจจุบัน อนาคตเป็นสิ่งเดียวกัน บางทีเมื่อเราตาย เมื่อสติหลุดออกจากร่างกายที่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา เราจะเห็นชีวิตทั้งหมดในคราวเดียว เห็นทุกช่วงเวลาพร้อมกัน เห็นว่าการแยกระหว่างอดีต ปัจจุบัน อนาคต เป็นเพียงภาพลวงตา หรือบางทีไม่ต้องรอตาย เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับใครสักคน เมื่อใดก็ตามที่เราหลงไหลในดนตรี ในงานศิลปะ ในความงามของธรรมชาติ เราจะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เหมือนว่าตอนนี้ขยายตัวออกไปสู่อนันต์ นั่นอาจเป็นช่วงเวลาที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงของเวลา ไม่ใช่ลูกศรที่บินไปข้างหน้า แต่เป็นมหาสมุทรที่เราแค่พายเรือเล็กๆ ผ่านไป คำถามสุดท้าย ถ้าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา แล้วความหมายของชีวิตคืออะไร ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วการเลือกของเรามีความหมายหรือไม่ บางทีคำตอบอยู่ที่ว่า แม้เวลาจะเป็นภาพลวงตา แต่มันเป็นภาพลวงตาที่เราต้องมีชีวิตอยู่ในนั้น เราต้องเลือก เราต้องรัก เราต้องฝัน เราต้องสร้างความหมาย ไม่ใช่เพราะเวลาเป็นของจริง แต่เพราะเราเป็นของจริง และในที่สุด ความลึกลับของลูกศรแห่งเวลา อาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขให้ได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ในขณะที่ยังมีเวลา บางทีความเงียบของจักรวาลไม่ได้หมายถึงการไม่มีใครอยู่ แต่อาจเป็นเพราะทุกคนกำลังครุ่นคิดเรื่องเดียวกับเรา ครุ่นคิดเรื่องเวลา ครุ่นคิดความหมายของการมีอยู่ ในจักรวาลที่เวลาไหลไปข้างหน้า แต่อาจจะไม่ได้ไหลจริง ๆ ก็ได้ และคืนนี้เมื่อคุณหลับตา ลองนึกถึงลูกศรแห่งเวลาที่พาคุณจากอดีตสู่ปัจจุบัน และจะพาคุณไปสู่อนาคต หรือบางทีลองนึกว่าคุณไม่ได้เคลื่อนที่ไปตามเวลา แต่เวลาคือสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณในช่วงเวลาอันสั้นและมีค่านี้ ที่เราเรียกว่าชีวิต